สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Bow Pet channel วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปแกล้งเพชรค่ะทุกคน เราจะมาทำคลิปแกล้งด่าเพชรแกล้งหาเรื่อง ตอนนี้เพชรมันเข้าห้องน้ำอยู่นะคะทุกคน เราจะมาแกล้งแบบว่าทำไมเพชรไม่ช่วยโบททำงานตัดต่อคลิปเลย ประมาณนี้แบบว่าเออทำไมไม่ช่วยกันวะนอนเล่นเฉยๆทำไมไม่ช่วยกัน ประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้เพชรมันเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวเราต้องไปตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวมันออกมา ไปเลยค่ะ let's go ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้ที่ตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เพชรมันออกมากันค่ะ หาผ้าอะไรปิด อุ้ย ไปค่ะ เดี๋ยวเรารอดูไอ้เพชรกันเลย ไม่ช่วยทำงาน
เธอฉันอยู่
ขี้ออกไหม
ก็ ออกอยู่นะ
ออกเยอะไหม
ไม่ค่อย
อ๋อ
อะไร
หิวจัง ดึกแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย
จะกินอะไรล่ะ
ไม่รู้ดิ แล้วด้วยใจอยากกินอะไร
ไม่หิวอ่ะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่อยากตัดต่อแล้วเนี่ย ทำไมได้จ๋าไม่มาช่วยทำมั่ง ให้แต่เขาทำ
โอ้
ไม่มาทำช่วยกันมั่งอ่ะ นั่งเล่นแต่โทรศัพท์
เอ้า แล้วผิดอะไรเนี่ย ก็ตอนนั้นเขาก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวเขาช่วยทำ แล้วก็ไม่ให้เขาทำเอง
ก็เธอนั่นแหละไม่ช่วย
อ๋อเขาก็ช่วย
ไม่เห็นจะช่วยกันทำเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เลย นั่งเล่นแต่โทรศัพท์ ดึกแล้วหิวก็หิวยังไม่ได้กินอะไรเลย
เอามาดิเดี๋ยวเขาทำก็ได้ก็ตอนแรกเขาก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยว
แล้วไม่มาช่วยกันตั้งแต่แรกอ่ะ ดูดิมันกี่โมงแล้วเนี่ย
เขาก็จะช่วยอยู่นี่ ก็เธอไม่ให้เขาช่วยเองค่ะเออเราก็มาว่า
แล้วทำไมเธอไม่มาพูดอ่ะ ให้เขาทำไหม เออ มาเขาช่วยอะไรแบบเนี้ย
เอ้าก็ แล้วแต่เธอก็เธอแบบว่าเออ
ก็เธอไม่มาช่วยกันอ่ะ
ได้ดินั้นเดี๋ยวเขาทำก็ได้ทั้งนั้นน่ะ
นั่งเล่นแต่โทรศัพท์ ไม่มาช่วยกัน
เอ้า
กี่โมงกี่ยามแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยต้องมานั่งตัดเนี่ย
เอาแล้วเขาผิดอะไรตอนแรกเขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะช่วยทำให้เขาทำไหมเธอก็บอก
ไม่มีน้ำใจ
เธอก็ เธอก็บอก
ไม่มีน้ำใจ
เธอก็บอกว่าเออ ไม่เดี๋ยวเธอทำเองเออ เธอจะทำเองนี่
ไม่มีน้ำใจ คนอะไรไม่มีน้ำใจ ไม่รู้จักมาช่วยกันทำ
ไม่ผิดอะไร
ดึกแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย ต้องมานั่งทำเนี่ย
จะกินอะไรล่ะ
แล้วทำไมไม่มาช่วยกันตั้งแต่แรกอ่ะ ถ้าช่วยกันนะ ก็เสร็จแล้ว นี่มาให้ทำ คนเดียว ไม่รู้จักมาช่วย
เอามาดิเดี๋ยวเขาทำเดี๋ยวเขาทำ
นั่งเล่นแต่โทรศัพท์แอบคุยกับใครหรือเปล่าในโทรศัพท์อะ นั่งเล่นแต่โทรศัพท์อะ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีเลย
โกหก ต้องแอบคุยกับใครแน่นอนเลยในโทรศัพท์เนี่ย
แม่ไม่แอบไม่แอบ มาดิเดี๋ยวเขาทำถ้างั้นน่ะ หรือว่าเธอจะกินอะไรเดี๋ยวเขาทำให้กิน
อยากกินขนม
กินขนมหิวว่าไม่ไม่กินข้าว
ก็อยากกินขนมมาทำไมอ่ะ
หมาโบ ขนม
มันไปเอาขนมมา อยู่ในเก๊อ่ะ
อืม เอาใส่จานไหมเอาใส่จานให้
ไม่
ไม่หนาวเหรอ ฮะ
ก็หนาวอยู่
เอาผ้าห่มไหมเขาห่มให้
ไม่
เอา
ปวดฟัน
ให้เขาเคี้ยวให้ไหมล่ะ
ไม่
เป็นอะไรเนี่ยเขาขึ้นเสียงใส่เดี๋ยวก็เตะให้
กล้าเตะไหมล่ะ
เออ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 อื
อุ๊ย
ม
อีเพชร
อ๋ออยากได้อย่างนั้น เอาไปเรื่อยไปไง มาเดี๋ยวเขาทำให้มา
ฮะ
เดี๋ยวไปนั่งพักไป เอาเอาเอา เอา
ได้พักสักทีทุกคน เขาทำคลิปแกล้ง
น่ะแต่กล้องไว้อย่างเงี้ย แหมเอาจะชู่วางไว้เนี่ยเลยนะ <laughs> ถ่ายคลิปเหรอเนี่ย ถ่ายคลิปเหรอ แหมว่าแล้ว สวัสดีครับทุกคน
ให้ทำคนเดียว
แหมทำคนเดียวแล้วเขาก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวเขาช่วยทำ เขาบอกเดี๋ยวเขาทำเองเดี๋ยวเขาทำเองก็ว่าอยู่
ปวดฟันมากเลย
เหมือนแล้วเขาตั้งเอาทิชชู่มาบังอยู่
ค่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคน แค่แกล้งแบบว่า แกล้งแบบว่าให้เพชรมันมาทำแทนอ่ะเอออะไรแบบเนี้ย เพราะว่าโบนั่งทำตั้งนานแล้วให้มันมาทำมั่ง <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
<laughs>
บ๊ายบาย